การรับมือกับคนที่มักเอาเปรียบเป็นเรื่องที่ต้องใช้ทั้งทักษะทางจิตวิทยา และการสร้างขอบเขตที่ชัดเจนในความสัมพันธ์ เพื่อไม่ให้ตัวเองถูกเอาเปรียบ และยังรักษาความสงบในจิตใจ จะพูดถึงจิตวิทยาในการต่อต้านคนที่มักเอาเปรียบ และวิธีการจัดการกับสถานการณ์เหล่านั้นอย่างมีประสิทธิภาพเริ่มจาก1เข้าใจพฤติกรรมการเอาเปรียบ การเอาเปรียบมักเกิดจากความรู้สึกว่า ฉันสามารถได้เปรียบจากคนอื่นได้ หรืออาจมาจากการที่บุคคลนั้นไม่รู้สึกถึงความรับผิดชอบในการกระทำของตัวเองเมื่อพวกเขารู้สึกว่าตัวเองสามารถหลีกเลี่ยงการรับผิดชอบหรือเสียอะไรไป พวกเขาจึงทำสิ่งที่เอื้อประโยชน์ต่อตัวเองอย่างไม่คำนึงถึงผู้อื่น พฤติกรรม การเอาเปรียบ หรือการใช้ประโยชน์จากผู้อื่น โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบที่เกิดขึ้น หรือการได้รับผลประโยชน์จากผู้อื่น ในลักษณะที่ไม่เป็นธรรมบ่อยครั้งการเอาเปรียบเกิดขึ้นในหลากหลายบริบท เช่นในความสัมพันธ์ ส่วนตัวการทำงาน หรือในสังคมโดยรวม ซึ่งสามารถแสดงออกได้หลายรูปแบบตั้งแต่การหลอกลวง ไปจนถึงการใช้คนอื่น เป็นเครื่องมือในการบรรลุผลประโยชน์ส่วนตน จิตวิทยาของพฤติกรรมการเอาเปรียบสามารถอธิบายได้หลายแง่ มุมที่เกี่ยวข้องกับจิตใจและการรับรู้ของบุคคล ที่กระทำการเอาเปรียบไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกด้อยค่าอาจพยายามใช้การเอาเปรียบผู้อื่น เพื่อเสริมความรู้สึกดีๆ ให้กับตนเองโดยการได้รับความได้เปรียบ หรือผลประโยชน์จากผู้อื่นทำให้พวกเขารู้สึกว่าตนเองมีคุณค่าและอำนาจมากขึ้น หรือจะเป็นการมองเห็นผู้อื่นเป็นเครื่องมือคนที่มีพฤติกรรมการเอาเปรียบมักจะมองผู้อื่นเป็นเครื่องมือในการบรรลุเป้าหมายของตน เช่น การใช้ความสามารถหรือทรัพยากรของคนอื่น เพื่อทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ โดยไม่สนใจถึงความรู้หรือผลกระทบที่จะเกิดขึ้น หรือทัศนคติที่เน้นการได้เปรียบบางคนอาจเชื่อว่าในโลกที่แข่งขันกันสูงคนที่ไม่เอาเปรียบผู้อื่น จะตกเป็นเหยื่อของคนที่เอาเปรียบพฤติกรรมนี้ จึงอาจเกิดจากความเชื่อที่ว่า ถ้าเราไม่เอาเปรียบเขาคนอื่น ก็จะเอาเปรียบเรา การคิดแบบนี้ทำให้พวกเขาใช้วิธีการเอาเปรียบเพื่อลดความเสี่ยง หรือเพิ่มโอกาสให้กับตัวเอง หรือจะเป็นการใช้กลยุทธ์การหลอกลวง หรือการบิดเบือนบางครั้งการเอาเปรียบสามารถเกิดจากการใช้กลยุทธ์ทางจิตวิทยาที่เกี่ยวข้องกับการหลอกลวงการบิดเบือนข้อมูลหรือการทำให้คนอื่นเชื่อในสิ่งที่ไม่เป็นความจริง เพื่อที่จะบรรลุผลประโยชน์ส่วนตนอย่างไรก็ตาม พฤติกรรมการเอาเปรียบมักเกิดจากความไม่มั่นคงในตัวเองความขาดแคลนความเห็นอกเห็นใจหรือการมองผู้อื่นเป็นเครื่องมือในการบรรลุเป้าหมายส่วนตัวการเข้าใจจิตวิทยาของพฤติกรรมการเอาเปรียบและการพัฒนาทักษะในการจัดการกับมันสามารถช่วยให้เราหลีกเลี่ยงการถูกเอาเปรียบและส่งเสริมการสร้างความสัมพันธ์ที่เป็นธรรมและมีคุณภาพ ต่อมา 2 การตั้งขอบเขตที่ชัดเจนเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองถูกเอาเปรียบเป็นทักษะที่สำคัญทั้งในชีวิตส่วนตัวและในบริบทของการทำงานการตั้งขอบเขตหมายถึงการรู้จักกำหนดเส้นแบ่งระหว่างสิ่งที่ยอมรับได้และไม่ยอมรับได้ในความสัมพันธ์กับผู้อื่น ซึ่งจะช่วยป้องกันไม่ให้เราเป็นเป้าหมายของการเอาเปรียบจากผู้อื่น และรักษาความสัมพันธ์ที่มีสุขภาพดีและเป็นธรรมได้จิตวิทยาของการตั้งขอบเขตที่ชัดเจนไม่ได้หมายถึงการเป็นคนใจร้าย หรือปฏิเสธการช่วยเหลือผู้อื่นเสมอไปแต่เป็นการสร้างความเข้าใจว่า เรามีสิทธิ์ที่จะดูแลตัวเอง และรักษาความเป็นธรรมในชีวิตของเรา ซึ่งสามารถอธิบายได้จากมุมมองทางจิตวิทยาดังนี้การรู้จักคุณค่าและสิทธิ์ของตัวเองการตั้งขอบเขตเริ่มต้นจากการรู้จักและยอมรับในคุณค่าและสิทธิ์ของตัวเองหากเราไม่เห็นคุณค่าในตัวเองหรือไม่เชื่อว่า เรามีสิทธิ์ในการตั้งขอบเขตบางครั้งเราจะยอมให้คนอื่นเข้ามาทำร้ายหรือเอาเปรียบได้ง่ายการมีความมั่นคงในตัวเองและการรับรู้ถึงคุณค่าของตัวเองช่วยให้เราไม่ยอมให้ใครมาล่วงล้ำหรือใช้ประโยชน์จากเราโดยไม่เป็นธรรมต่อมาการลดความเครียดและภาวะอารมณ์ที่ไม่ดีการที่เราไม่มีขอบเขตหรือยอมให้คนอื่นเข้ามาล่วงล้ำสิทธิ์ของเรามักจะนำไปสู่ความเครียดและความรู้สึกไม่สบายใจ ในระยะยาวการตั้งขอบเขตที่ชัดเจน ช่วยให้เราสามารถหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยหน่ายหรือถูกเอาเปรียบซึ่งส่งผลดีต่อสุขภาพจิตและอารมณ์โดยรวมต่อมาการสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพการตั้งขอบเขตไม่ได้เป็นการทำลายความสัมพันธ์แต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่มีความเคารพและเข้าใจกันมากขึ้น เมื่อเรารู้จักขอบเขตและสามารถสื่อสารความต้องการของเราได้อย่างชัดเจนผู้อื่นจะรู้ว่าคาดหวังจากเราอย่างไร และเราก็สามารถมีความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนและเป็นธรรมได้ประโยชน์ของการตั้งขอบเขตที่ชัดเจนคือการป้องกันการถูกเอาเปรียบเมื่อเรามีขอบเขตที่ชัดเจนผู้อื่นจะรู้ว่าเราไม่ยอมให้มีการข้ามเส้นในการกระทำหรือการขอร้อง ซึ่งช่วยลดโอกาสที่จะถูกเอาเปรียบต่อมาการเสริมสร้างความมั่นใจในตัวเองการตั้งขอบเขตที่ชัดเจน ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในตัวเอง เพราะเราได้ทำสิ่งที่ถูกต้องและแสดงออกถึงความรับผิดชอบในความรู้สึกของเราเองและการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีขอบเขตที่ชัดเจน ช่วยให้เราและคนอื่นมีความเข้าใจที่ดีขึ้นเกี่ยวกับสิ่งที่คาดหวังจากกันและกัน ซึ่งทำให้ความสัมพันธ์มีความยั่งยืนและสุขภาพดีขึ้น ต่อมา 3 การใช้เทคนิคการสื่อสารยังมีประสิทธิภาพ เพื่อไม่โดนเอาเปรียบเป็นทักษะที่สำคัญในการรักษาสิทธิ์ของตัวเองและป้องกันไม่ให้ อื่น มาหลอกลวงหรือใช้ประโยชน์จากเราโดยไม่เป็นธรรมการสื่อสารที่ดีและมีประสิทธิภาพไม่เพียงแต่ช่วยให้เราสามารถปกป้องตัวเองจากการถูกเอาเปรียบแต่ยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพและยั่งยืนในชีวิตส่วนตัวและการทำงานจิตวิทยาของการสื่อสารเพื่อป้องกันการเอาเปรียบการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพไม่ได้หมายถึงการพูดหรือเขียนข้อความที่ชัดเจนเพียงแต่ยังรวมถึงการรู้จักวิธีการตอบสนองและจัดการกับความรู้สึกและความคิดของตัวเองและผู้อื่นอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้เกิดการเข้าใจซึ่งกันและกันและไม่ถูกเอาเปรียบเริ่มจากการสื่อสารเชิงบวกและมั่นคงหมายถึงการแสดงออกอย่างชัดเจนและมั่นใจในสิทธิและความต้องการของตัวเองโดยไม่ทำร้ายหรือกดขี่ผู้อื่นวิธีนี้ช่วยให้เราไม่ต้องยอมรับสิ่งที่ไม่ต้องการหรือไม่พอใจโดยไม่รู้สึกผิดหรือลังเลต่อมาการรู้จักความรู้สึกของตัวเองก่อนที่เราจะสื่อสารเราต้องรู้จัก และเข้าใจความรู้สึกของตัวเองว่ามีความรู้สึกอย่างไรเช่นรู้สึกโกรธเครียดหรือไม่พอใจเมื่อเราเข้าใจและยอมรับความรู้สึกเหล่านี้แล้ว เราสามารถสื่อสารออกมาอย่างมั่นคงและไม่ถูกกระทบจากอารมณ์ที่เกิดขึ้นต่อมาการใช้คำพูดที่ไม่โจมตี หรือทำร้ายการใช้ภาษาที่ไม่โจมตีหรือทำร้ายคือการเลือกใช้คำพูดที่สร้างการเข้าใจ โดยไม่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกถูกคุกคามซึ่งจะช่วยให้เราแสดงออกถึงความรู้สึกและความต้องการได้โดยไม่ทำให้เกิดความขัดแย้งต่อมาการฟังอย่างใส่ใจเป็นการแสดงออกถึงความเคารพและให้ความสำคัญกับสิ่งที่คนอื่นพูดเมื่อเราเข้าใจถึงจุดประสงค์และความต้องการของผู้อื่นแล้วเราจะสามารถตอบสนองได้ดีขึ้นและหลีกเลี่ยงการถูกเอาเปรียบการฟังอย่างใส่ใจยังช่วยให้เราไม่ถูกหลอกลวงหรือใช้ประโยชน์จากคนอื่นได้ง่ายๆและการตั้งขอบเขตที่ชัดเจนการสื่อสารเพื่อป้องกันการเอาเปรียบต้องมีการตั้งขอบเขตที่ชัดเจนเราต้องรู้จักการบอกไม่ เมื่อสิ่งที่ขอให้เราทำนั้นเกินขีดจำกัดของเราหรือไม่เหมาะสมกับเราการตั้งขอบเขตทำให้ผู้อื่นรู้ว่าเรามีข้อจำกัดและไม่ยอมให้พวกเขาฝ่าฝืนสิทธิ์ของเราต่อมา4พัฒนาเทคนิคการปฏิเสธ การปฏิเสธอย่างสุภาพและมั่นใจ เป็นทักษะที่สำคัญในการต่อต้านคนที่มักเอาเปรียบการเรียนรู้ที่จะปฏิเสธ โดยไม่รู้สึกผิด หรือไม่รู้สึกกังวลใจเป็นสิ่งที่ทำให้คุณสามารถปกป้องตัวเองจากการเอาเปรียบได้เทคนิคหนึ่งคือการใช้การปฏิเสธอย่างตรงและให้เหตุผลอย่างชัดเจน ต่อมา 5 รักษาความสมดุลทางอารมณ์ การรักษาความสงบในสถานการณ์ที่ถูกเอาเปรียบเป็นสิ่งสำคัญควบคุมอารมณ์ ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของความโกรธหรือความผิดหวังเมื่อเรารู้สึกว่าถูกเอาเปรียบการควบคุมอารมณ์จะช่วยให้เราสามารถตัดสินใจได้อย่างมีสติและมีเหตุผลมากขึ้น ต่อมา 6 สร้างความรู้สึกของความเคารพตัวเอง การรู้สึกถึงคุณค่าของตัวเอง และการตั้งมาตรฐานที่สูงในความสัมพันธ์ สามารถทำให้เรามีความมั่นใจในการตั้งขอบเขต และไม่ยอมให้ตัวเองถูกเอาเปรียบ การพัฒนาความเคารพในตัวเองจะทำให้เราสามารถปกป้องสิทธิและความเป็นส่วนตัวได้ดียิ่งขึ้น และสุดท้าย 7 การเลือกที่จะเดินห่างเมื่อจำเป็นในบางกรณีเมื่อการเอาเปรียบเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และไม่สามารถแก้ไข การเลือกที่จะห่างจากบุคคลนั้น เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดการอยู่ห่างจากคนที่มักจะเอาเปรียบช่วยให้เราไม่ต้องเสียพลัง ในการต่อสู้กับสถานการณ์ที่ไม่ยุติธรรม สรุปให้ฟังว่าการจัดการกับคนที่มักเอาเปรียบไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ด้วยการตั้งขอบเขตที่ชัดเจนการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพและการพัฒนาในการปฏิเสธและการปกป้องตัวเองเราสามารถรับมือกับสถานการณ์กล่าวได้อย่างมีสติและมั่นคงที่สุดทุกการกระทำจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งในการปกป้องสิทธิ์ของเราและช่วยให้เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มีความเคารพและยุติธรรมได้